สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน โปรแกรม bplus MINI ERP เรื่องการรับคืนสด เมื่อกิจการทำการขายสินค้าและออกใบกำกับภาษีขายให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว กรณีที่สินค้าเกิดการชำรุดเสียหาย หรือไม่ตรงตามคำสั่งซื้อของลูกค้า ในบางครั้งกิจการจะต้องทำการรับคืนสินค้ากลับมา และออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้า ซึ่งตามหลักของกรมสรรพากรแล้ว การบันทึกรับคืนสินค้าจะต้องทำการอ้างอิงเอกสารใบกำกับภาษีขายด้วยทุกครั้ง เพื่อเป็นหลักฐานในการลดยอดขายและภาษีขายนั่นเองค่ะ ซึ่งการรับคืนสดคือการรับคืนสินค้าจากการขาย โดยทำการคืนเงินให้กับลูกค้าทันที และออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้า ในระบบ businessplus ERP จะมีกลุ่มเอกสารรองรับการบันทึกรับคืนสินค้า การคืนเงินให้กับลูกค้าและออกใบลดหนี้ในเอกสารเดียว นั่นก็คือใบรับคืนสดนั่นเองค่ะ ซึ่งการบันทึกเอกสารรับคืนสด ท่านสามารถอ้างอิงเอกสารใบขายได้อย่างง่ายๆเลย เพียงแค่กดปุ่มอ่านจากใบขายค่ะ สิ่งที่ควรทราบก่อนทำการบันทึกเอกสารรับคืนสดค่ะ รหัสลูกหนี้ที่ทำการรับคืนสินค้า เลขที่เอกสารใบขาย รหัสสินค้าที่ทำการรับคืน จำนวนที่ทำการรับคืน ตำแหน่งเก็บที่รับสินค้าเข้า และรายละเอียดการจ่ายคืนลูกค้าค่ะ ตัวอย่างการบันทึกเอกสารรับคืนสด รับคืนสินค้าจากลูกหนี้ บจก A+ เลขที่เอกสารใบขาย ซี เอส สองห้าหกสี่ศูนย์สี่ สแลช ศูนย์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 สอง สินค้าที่ทำการรับคืน น้ำดื่มตาสดใสจำนวน หนึ่ง แพ็คค่ะ ขั้นตอนการบันทึกเอกสารรับคืนสด ให้คลิกไปที่งานประจำวัน ซื้อขาย งานขายสินค้า รับคืนสด ให้ดับเบิลคลิกที่รับคืนสด จะพบเอกสาร ไอ เอส ซี ใบรับคืนเงินสด หลังจากนั้นทำการคลิกขวาแล้วเลือกเพิ่ม ไอ เอส ซี ใบรับคืนเงินสดค่ะ โปรแกรมจะแสดงเอกสารใบรับคืนเงินสด หลังจากนั้นให้ทำการระบุรายละเอียดลูกหนี้ โดยสามารถกดปุ่ม I เพื่อทำการค้นหาลูกหนี้ได้ค่ะ การค้นหาลูกหนี้สามารถค้นหาได้จากรหัสลูกหนี้ ชื่อลูกหนี้ หมายเลขโทรศัพท์ หรือข้อความค้นหาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ระบุข้อความค้นหา A plus แล้วกดปุ่มเริ่มค้นหา โปรแกรมจะแสดงรายชื่อลูกหนี้ที่มีคำว่า A plus ขึ้นมาให้ค่ะ หลังจากนั้นคลิกเลือกรหัสลูกหนี้แล้วกดปุ่มพบแล้ว โปรแกรมจะดึงรายละเอียดลูกหนี้ขึ้นมาแสดงให้ที่หน้าจอเอกสารใบรับคืนเงินสดค่ะ หลังจากนั้นทำการระบุวันที่เอกสาร วันที่ใบกำกับ เลือกเงื่อนไขข้อตกลงและพนักงานขายให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อทำการระบุเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทำการกดปุ่มอ่านจาก เลือกอ่านจากใบขาย โปรแกรมจะแสดงช่วงวันที่ใบขาย โดยกรองข้อมูลย้อนหลัง หนึ่ง ปีให้ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มเลือก โปรแกรมจะทำการแสดงเอกสารใบขายที่มีการขายสินค้าให้กับลูกหนี้รายนี้ไปค่ะ หลังจากนั้นทำการเลือกเอกสาร แล้วกดปุ่มเลือก โปรแกรมจะทำการแสดงรายการสินค้า พร้อมถึงอ้างอิงเอกสารใบขายและมูลค่าบิลเดิมด้วยค่ะ หลังจากนั้นทำการแก้ไขรายการสินค้า โดยที่รายการไหนที่ไม่ได้รับคืน สามารถทำการคลิกขวารายการนั้น แล้วเลือกลบรายการได้เลยค่ะ โปรแกรมจะแสดง pop-up ขึ้นมา ให้ท่านทำการยืนยันการลบค่ะ หากต้องการลบให้กดปุ่ม Yes โปรแกรมจะทำการลบรายการสินค้านั้นให้ค่ะ เมื่อทำการลบรายการสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้คงเหลือไว้เฉพาะรายการที่เราทำการรับคืน ให้ทำการแก้ไขจำนวนรับคืนให้ถูกต้อง หลังจากนั้นกดลูกศรลงที่คีย์บอร์ด เพื่อเป็นการบันทึกรายการนั้นค่ะ เมื่อทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มรวมยอด โปรแกรมจะทำการคำนวณมูลค่าท้ายบิลให้ค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกไปที่แถบรายละเอียดชำระ เพื่อทำการระบุรายละเอียดการจ่ายชำระคืนลูกค้าค่ะ ตามตัวอย่างการบันทึกเอกสาร ทำการจ่ายชำระเป็นเงินสด โดยทำการเลือกสมุดเงินสดและระบุจำนวนเงินที่คืนให้กับลูกค้าค่ะ เมื่อทำการระบุเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มรวมชำระคืน หลังจากนั้นก็สามารถทำการบันทึกเอกสารหรือกดปุ่มพิมพ์เพื่อพิมพ์ใบลดหนี้ให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถบันทึกรับคืนสินค้า โดยทำการระบุรายละเอียดการจ่ายชำระและออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้าได้เลยทันทีค่ะ